สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง นักรบยูนิคอร์น เอฟ ซี Channel ครับ ต้องบอกว่าวันนี้จะมาตามติดชีวิตของว่า การเรียนครับ แต่แต่แต่ละวันว่าเรา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ว่าเราอะไรอะ
มันหมั่นไส้
หรือว่าทำกันยังไงครับ ก็นี่คือเราอยู่ในลิฟต์ครับลิฟต์ที่เราลงไปชั้นหนึ่ง
ใช่ เราจะเจอครับชั้นหนึ่งเจอ
กากจัด
นี่คือ
ป้าแล้วเราก็ไปเจอป้ากันนะครับ
บรรยากาศ
นั่นแหละ
บรรยากาศ
เออน้ำหนักเกิน
มาสร้าง
อันนี้คือใคร
นี่คือบรรยากาศ
คอนเทนต์ไอ้นี่เลยดังใน TikTok
นี่คือบรรยากาศครับลิฟต์น้ำหนักเกินครับลิฟต์น้ำหนักเกิน
ไอ้โอ๊ตมึงอย่าขยับดิ มึงอย่าขยับดิ
เออ เสื้อดึงไม่ขาด
ตอนนี้ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์เต็มนะครับเดี๋ยวตัดภาพ
เสื้อไม่ขาดไอ้เหี้ย
ไอ้โอ๊ตออกไปไป
ลงไปที่ข้างล่างเจอกันครับ
สามสอง ไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ย
ต่อยต่อย
ไป
เบิร์ด
แตก
โปรโมทโปรโมท
มันต่อยแตกเลยเว้ย
ครับนี่คือ
ใครเป็นคนทำครับ
สปอนเซอร์
ไอ้บอยเจอกู
นี่ดูครับสปอนเซอร์เรา
คอยเจอกูแน่
ไอ้บอย ไอ้มันกดก่อน
ไอ้หลุยเจอกู
ไอ้บอมอ่ะ
อยู่นี่ไง
ทักทายแฟนคลับหน่อย
ไอ้ได้
บอม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไปกินข้าว
เออตอนนี้เรากำลังจะไปข้าวกิน กินข้าวนะครับ
ลืมลืม
ก็เราจะพา
ตัดไปเจอที่โรงงานเลย
อ่าบรรยากาศในการ
เรือตกตก
การที่เราจะไป ไปกินข้าวก็คือพอเรากินกินข้าวใช่ไหม พอเราไปกินข้าว
สวัสดีครับน้องแหลม
เอ้ยน้องแหลมออกช่องพี่วะน้อง แหลม โบกมือบอกกล้องหน่อยแล้วเลนเลนวายแล้วเนี่ย
เรียนวายเลยนะเนี่ย
ดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลัง ไปที่โรงอาหารครับเรียนเสร็จแล้วครับอืม
ครับก็ ครับอ่าเราเราจะมาวันนี้จะมาถ่ายบรรยากาศในการพักกินข้าวของนักเตะ
ตอนนี้ อืม
อ่าบริเวณครับอ่าเอ็ก
ฮะ เอ็กเอ็ก
ยูนิคอร์นครับว่าอ่าตอนพักกลางวันเนี่ยพวกเราทานอะไรกันบ้างครับ
อ่า อ่า
นะครับเป็นบรรยากาศในช่วงพักกลางวันครับของโรงอาหารอ่ามราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ
อืม
ก็เราตัดภาพไปที่โรงอาหารกันเลยครับ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรง
กะเพรากะเพราหมูสับ
บอยจะสั่นบอย
อาหารนะครับผม
เปิดแล้ว
ขอหมูสับ
มาอยู่กันที่โรงอาหารครับ
ใครตั้งไข่เจียวขอหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับเท่าไหร่สอง
ไข่เจียวหมูสับไข่ดาว
ไอพี่อะไรอ่ะ
มันเอาไข่เจียวหมูสับไข่ดาว
สาม ห้า
ขอขอหนึ่งมุก
ไข่เจียวหมูสับไข่ดาวพ่อมึงอะสิ
ขอขออีกมุกหนึ่ง เอาหมูกระเทียม
หมูสับไข่เจียว
กะเพราหมูกรอบไม่กรอบ
ไข่เจียวทะเล
อันนี้ ไข่เจียวน้ำตก
ใครเอาอะไรอีกเนี่ยเลย
หมูกระเทียม เลขที่เท่าไหร่สิบสามเขียนด้วยพละไข่เจียวซาวด้วย
ไอ้ท้ายไอ้ไอ้ท้ายเปิดเปิดคลิปนะ
เปิดคลิป
เปิดคลิปสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
เออ
เราเราต้องมีเปิดคลิปเท่ๆเราต้องมีเปิดคลิป
เออใช่ใช่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงอาหารเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับวันนี้เรามากินข้าวนะที่โรงอาหารแล้ว
อ่า
มีผู้หญิงหลายหน้ามาหลายตาม แต่เราก็ไม่ชอบเพราะเรามีแฟนแล้วครับใช่เปล่า
มากมากมากหน้าหลายตา
<laughs> อ๋อแบบยูทูบเบอร์ไง
อ่าอยู่แบบยูทูบเบอร์สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับใคร
เออ ไอ้โชคหน่อยคุยโชคหน่อย
เย้ bye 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 ก่อน
สวัสดีครับ
เย้
ปิดแล้วปิดแล้ว
ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็
เกือบแค่โดนตัดไฟทั้งหมดไอ้เหี้ย
ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ยเฮียนี่โกง
กดไลค์กดใจ
ไอ้เหี้ยโดนตัดไฟสี่อ่ะไอ้เหี้ย
กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็วันนี้พวกผมครับ ขอลา
แล้วต้องไปเก็บตังค์อัพเยอะๆเว้ย
พวกผม ขอลาไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะ
ไม่ต้องไปเก็บตังค์เอาไปทำอะไรมึงไปอัพเปิดแพ็คอย่างเดียวเลย
ทิ้งอ่าอินสตาแกรมครับ ของช่องแล้วก็เพจไว้
ใช่กูกูเปิดอย่างเดียวเลยเว้ย
เออมึงก็เปิดแพ็คอ่ะหมื่นหนึ่งให้มันได้ตัวอัพเรื่อยๆอ่ะ
ข้างล่างนะครับก็ ฝากไปติดตามพวกเราด้วยนะครับก็วันนี้ของพวกเรา
กูว่าเปิดเหรียญคุ้มกว่าเปิดเพชรอีกไอ้เหี้ยเปิดเพชรกูแม่งได้ขวยไม่รู้ไอ้เหี้ย
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เทมเทมเทมเท
สวัสดีสวัสดีก่อน ปิดคลิปปิดคลิปแล้ว
ม
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ เอาแค่นี้เลย สวัสดีครับ
ปิดคลิปแล้ว
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าคร
เจอกันคลิปหัน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย เอา